ทีนี้ถ้าเราย้อนไปดูปฏิกิริยาสื่อต่างประเทศมองการเปลี่ยนผ่านการเมืองในบ้านเราอย่างไร เท่าที่ผมตรวจสอบดูส่วนใหญ่นะก็ปกติครับ
The country's
อันนี้ BBC นะ
ค่ะ
construction
BBC เนี่ยก็มองว่า
third leader in just over
เป็นนายกคนที่3ในรอบ2เดือนฮะ
received the backing of the largest
เอ๊ะ
เป็นนายกคนที่3
opposition
ในรอบ
ในรอบ 2ปีขออภัย
2 ปีหรือเปล่าอ๋อตกใจ
ของประเทศไทย
2 ปี
นายกคนที่3 in 2 year 2 year 2 ปี
ค่ะ
ก็ปกติอ่ะ BBC ไม่ชินอีกเหรอ ใช่ไหม
เออ
ส่วน CNBC นะ CNBC ก็รายงานข่าว
อือฮึ
ก็ประมวลภาพมาเรียบๆฮะ
ค่ะ
ไม่ได้มีประเด็นเรื่อง อะไรที่จะมองว่าเป็นการแทรกแซงอำนาจนอกระบบไม่มีนะไม่ปรากฏเลย
ไม่มี ก็คือรายงานว่าคุณอนุทินได้เป็นนายก
เป็นการเลือกกันในสภาเสียงข้างมาก
ค่ะ
เลือกคุณอนุทินเป็นนายกเพราะฉะนั้น แนวรบด้านสื่อในต่างประเทศไม่ค่อยน่ากังวล
อืม
นะเพราะเป็นกระบวนการเลือกกันในสภา
ค่ะ
ได้เสียงข้างมาก ในสภา นะ South China Morning Post นะ South China Morning Post เนี่ยคือเขาใช้ คำนี้นะ South China Morning Post เนี่ย บอกว่าสภาไทยเนี่ยเลือก นะ พรรคอนุรักษ์นิยมสุดโต่งผู้นำพรรคอนุรักษ์นิยมสุดโต่งเป็นนายก
อันนี้แซ่บอยู่
เขาใช้คำนี้พรรคสีน้ำเงินไง
อ๋อ
อนุรักษ์นิยมสุดโต่ง
สุดโต่งด้วย
ใช้คำนี้ก็คือผู้ชายคนนี้แหละ
คุณอนุทิน
คุณอนุทินชาญวีรกูล
สีน้ำเงินเข้ม
พรรคสีน้ำเงินอันนี้มุมของ South China Morning Post นะ
ค่ะ
ก็จะยุบสภาภายใน4 เดือนตามที่ประกาศเอาไว้ แล้วก็เร่งแก้ปัญหาต่างๆนานา อันนี้ South China Morning Post
ค่ะ
ส่วน NHK อันนี้สื่อญี่ปุ่นนะ สื่อญี่ปุ่นก็รายงานเรียบๆใช่ไหมไทยได้นายกคนใหม่แล้วจากการเลือกในสภา แล้วก็ DW News นะอันนี้สื่อเยอรมัน
To Thailand, where Parliament has confirmed
นะ สื่อเยอรมันก็
Charnvirakul.
ไม่มีปัญหาอะไรฮะ
อือฮึ
He won
เลือกนายกใหม่
บอกว่ามีการ
400
เจรจาตกลงกันนะกับฝ่ายค้าน
มี agreement
แล้วก็ได้เป็นนายก
ค่ะ
His
เห็นไหม
in agreement
อันนี้คือรายงานของสื่อต่างประเทศ
that he would hold a
CCTV สื่อจีน CCTV สื่อจีนนี่
อืม
เขาก็ลงข่าวล่าสุดอันนี้วันนี้นะ
ค่ะ
ลงข่าวเรื่องพระบรมราชโองการโปรดเกล้า
ค่ะ
นะก็เลยตัดฉากจากสภามาที่นี่
ภาพรวมโอเคนะ
ใส่ชุดขาวภาพรวมไม่ค่อยมีปัญหา ไม่มีการ ไปปั่นกระแสว่าเป็นการเข้าสู่อำนาจไม่ถูกต้องไม่มีฮะ
My government will
เพราะฉะนั้น
be addressed as Cambodian
ด้านนี้ก็คลายความกังวลไปได้
peaceful manner to
ส่วน AP
human law.
เนี่ยสำนักข่าว AP เนี่ย
แม้จะ
เขาเลือกเอาเสียงของนายกอนุทินเนี่ย
มั่นใจ
เป็นการส่งสัญญาณนะ
การสนับสนุน
ประเด็นสำคัญที่กล่าว
ผมจะ
วันแรกหลังได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าเป็นนายกนะครับ
น้อง
เดี๋ยวลองฟังเสียงที่ AP เลือกนะฮะ
ตัวผม
วรรคหนึ่ง
แม้จะมีเวลาไม่มากนัก แต่ผมมั่นใจว่าผมจะได้รับการสนับสนุนจากทุกฝ่าย ผมจะทุ่มเททำงานอย่างเต็มที่ เวลาน้อยเวลา4 เดือน ดังนั้นตัวผมและคณะมนตรี จะไม่มีวันหยุด ไม่มีพักร้อน และถ้าเป็นไปได้ต้องไม่มีการเจ็บป่วยนะครับ ไม่มี holiday ไม่มีวันที่จะบอกว่าพักผ่อนกับครอบครัว ยกเว้นพักผ่อนตามความต้องการของร่างกายในทุกๆวัน
คือ AP เนี่ยเลือก
มีเวลาไม่มาก
เอาท่อนนี้เอาไปนำเสนอ
อืม
เพื่อให้เห็นว่าเป็นรัฐบาลที่มีปัญหาเร่งด่วนรออยู่
ว่าผม
อืม
แล้วการตอบสนองต่อปัญหาของนายกคนใหม่เป็นยังไง
ที่
ไม่มีวันหยุดไม่มี holiday
ค่ะ
เวลา4 เดือน
แล้วก็เดินหน้าทำงานไม่มีเวลาที่จะมาไหว้ครู
จะไม่มีวันหยุด
เอาคนทำงาน
พักร้อน
รัฐมนตรีจึงเป็นคนที่ทำงานได้เลย
ค่ะ
ไม่มีช่วงทดลองงานไม่มีช่วงของการฝึกงานใดๆทั้งสิ้นเลือกเอาท่อนนี้ที่นายกอนุทินกล่าว